รถขุด Caterpillar สามร้อยแปด ดี ซี อา สอง คันนี้เป็นรถขุดขนาดกลางที่ให้กำลังการทำงานสูง แข็งแรงทนทาน ใช้งานได้หลากหลาย เหมาะกับงานขุดที่ต้องการกำลังเครื่องแน่น และระบบครบ คันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมใบอินวอยครบถ้วน และยืนยันว่าไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยมาก่อน เป็นรถที่ยังคงสภาพดีมากตามแบบฉบับของแบรนด์แคท ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนและความแข็งแรงของโครงสร้าง ตัวเครื่องเป็นดีเซลสี่สูบให้แรงดี เครื่องเดินเรียบไม่สะดุด ทำงานต่อเนื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบไฮดรอลิกตอบสนองดี ควบคุมได้แม่นยำด้วย ปั๊มนิ้ว และ control น้ำมันด้านข้าง ทำให้ผู้ใช้งานควบคุมแขนบูม บุ้งกี และระบบหมุนต่างๆ ได้ลื่นไหล ลดอาการกระตุกหรือฝืดขณะทำงาน อีกทั้งยังมีระบบเต่ากระต่าย ให้เลือกปรับโหมดความเร็วขณะเคลื่อนที่ เหมาะกับการใช้งานในหลายลักษณะ ไม่ว่าจะต้องการความเร็วในการเดินทาง หรือความแม่นยำขณะขุด ตัวรถมาพร้อมตู้เก๋งเต็มคัน ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่ร้อนหรือเจอฝุ่นตรงๆ จากภายนอก ระบบแอร์สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ถ้าต้องการเพิ่มความเย็น และใช้ทำงานในระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ พื้นฐานช่วงล่างเป็นแทร็กเหล็ก แข็งแรงทนทาน เหมาะกับพื้นที่งานที่สมบุกสมบัน เช่น ลานดิน ลานหิน หรือพื้นที่ก่อสร้างหนักโดยเฉพาะ แม้จะใช้งานมาแล้ว เจ็ดพันแปดร้อย กว่าชั่วโมง แต่ยังถือว่าสภาพดีมากเมื่อเทียบกับรถขนาดกลางในตลาด ที่ส่วนมากมักมีชั่วโมงทะลุหลักหมื่น คันนี้ขายตามสภาพ แต่เป็นสภาพที่พร้อมใช้งาน ไม่มีจุดพังเสีย ไม่มีต้องซ่อมก่อนใช้งาน คุณสามารถนำไปลุยหน้างานได้ทันที เครื่องยนต์ยังเดินดี ระบบยังทำงานครบ ตัวรถยังใช้สีเดิมจากญี่ปุ่น ไม่ได้ทำสีใหม่เพื่อปกปิดอะไร สามารถมาดูของจริงแล้วพิจารณาได้เลย ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรถขุดขนาดกลางจาก Caterpillar พร้อมตู้เก๋ง ระบบไฮดรอลิกครบ สีเดิม สภาพพร้อมลุย ถือว่าคุ้มค่ามาก ทั้งในแง่ความทน แบรนด์น่าเชื่อถือ และฟังก์ชันที่สามารถตอบโจทย์งานหนักได้จริง สนใจสามารถเข้ามาดูรถทดลองขับ และเช็คสภาพได้ที่บริษัทของเรา เรามีทีมงานให้คำปรึกษาและบริการจัดส่งทั่วประเทศ รถสวยสเปคครบแบบนี้ ไม่ได้มีเข้ามาทุกวันครับ รีบติดต่อมาก่อนมีคนจับจองไปนะครับ